อาการเสียวฟันนะคะเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆ อย่างเช่นอันที่หนึ่งก็คือเหงือกร่น เหงือกร่นเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการเสียวฟันได้ อันที่สองเกิดจากฟันสึก ฟันสึกเนี่ยเกิดได้หลายสาเหตุมากๆ ทั้งเกิดจากการแปรงฟันที่ไม่ถูกวิธี หรือเกิดจากฟันที่นั้นมันได้รับแรงกระแทกมากเกินไป หรือเกิดจากการที่คนไข้นอนกัดเน้นฟันอะไรแบบนี้ก็ทำให้เกิดการสึกของฟันได้ ซึ่งเวลามีการสึกของฟันก็ทำให้เกิดอาการเสียวฟันได้นะคะ หรือเกิดจากฟันผุก็จะทำให้มีอาการเสียวฟันได้ ซึ่งอาการเสียวฟันจากฟันผุเนี่ยส่วนใหญ่จะเสียวเวลาดื่มน้ำร้อนน้ำเย็นหรือว่าของหวานนะคะ เวลามีอาการเสียวฟันเกิดขึ้นเนี่ยควรจะมาพบทันตแพทย์ก่อนเพื่อให้ทันตแพทย์ประเมินว่าอาการเสียวฟันของคนไข้นั้นเกิดจากสาเหตุใด ซึ่งการรักษามันจะรักษาตามสาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดจากฟันสึกบริเวณคอฟัน เราก็สามารถอุดได้ แล้วก็แนะนำวิธีการเปลี่ยนวิธีการแปรงฟันให้ถูกวิธี แนะนำให้คนไข้แปรงฟันใหม่อะไรแบบนี้นะคะ หรือถ้าเกิดจากฟันที่มันผุก็จะดูก่อนว่ามันสามารถอุดได้หรือไม่นะคะ ถ้าอุดได้เราก็จะสามารถอุดให้ได้ หรือว่าถ้ามันอุดไม่ได้ก็จะจำเป็นจะต้องรักษารากฟัน หรือว่าถอนอะไรก็ต้องมาประเมินกันอีกทีนึง หรือถ้าเกิดจากเหงือกร่น เราก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าเหงือกที่ร่นนั้นมันมันร่นไปมากน้อยแค่ไหน มันสามารถปลูกเหงือกกลับไปได้หรือไม่ เพราะว่า บางคนเนี่ยเหงือกร่นนิดเดียว แต่ว่าก็มีอาการเสียวฟันได้ เนื่องจากบริเวณคอฟันเนี่ยมันจะมีตัวเคลือบฟันค่อนข้างที่จะบางกว่าบริเวณอื่นๆ ซึ่งมันจะทำให้เกิดอาการเสียวฟันได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะคะ ถ้าบางคนที่มันสึกน้อยๆ หรือเหงือกร่นน้อยๆ เราก็จะแนะนำให้ใช้ ยาสีฟันลดอาการเสียวฟันก็จะช่วยได้ในเบื้องต้นค่ะ